พี่ครับกลับมาหน้า Finansia มันกลับมาหน้า Finansia นะครับผมกลับมายังถ้ากลับมาหน้า Finansia นะครับผมพี่ครับ คลิกที่เปอร์เซ็นต์ให้หุ้นเปอร์เซ็นต์ในหน้า favorite ของพี่นะครับ อันนี้เป็น favorite เป็น favorite ที่โชคเอามาเฝ้าหุ้นเลยนะเอามาเล่นเอามาอะไรต่างๆนะ ให้พี่เข้ามาหน้า favorite ที่เหมือนโชคตรงนี้ถ้าพี่ได้พิมพ์ถ้าพี่ยังไม่พิมพ์ไม่เป็นไรให้ดูไปตามโชคโชคจะให้พี่เห็นเลยว่าหุ้นที่โชคคัดมาเฝ้าใน favorite เนี้ยที่มาให้พี่ดูนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นตัวทั้งหมดและงบดีพี่ครับไม่มีกรอบเก็บไปได้ไกลไหมต้องดูปัจจัยและขนาดหุ้นหน้างานอีกทีครับว่าเป็นหุ้นอะไร จริงๆนะครับมันมีหุ้นตัวหนึ่งที่โชคยัง run ไปอยู่เลยนะครับไอ้หุ้นสกายอ่ะที่โชคเข้า 11.20 บาทอะครับ อะไรนะ SKY อะไรเนี่ยครับผม มันก็ run ไป20กว่าบาทแล้วมั้งครับตอนนี้พี่ครับลองดูทรงกราฟตาม favorite ของโชคดูนะพี่ค่อยๆดูนะครับว่าโชคเลือกหุ้นมาให้พี่ยังไงอ่ะดูนะครับของตัวแรกของโชคเป็นหุ้น YONG เห็นไหมครับ IPO ล่วงลงมาเริ่มกลับตัวเพิ่งจะเริ่มกลับตัวเห็นไหมครับโชคส่วนใหญ่โชคจะเลือกหุ้นกลับตัวให้พี่เพราะอะไรรู้ไหม เสี่ยงน้อยโอกาสถูกทุบลึกๆยาก โอกาสขึ้นทำเงินได้ง่ายนี่คือตัวแรก WFX เห็นไหมครับ IPO เห็นไหมครับแล้วก็กลับตัวเริ่มกลับตัวแล้วเห็นไหมตัวนี้ก็งบดีกำไรดี RS ก็เริ่มกลับตัวแล้วเห็นไหม IRCP เห็นไหมครับก็เริ่มกลับตัวแล้ว NYT เห็นไหมครับก็ลงมาเริ่มกลับตัวแล้ว BLESS S ก็เริ่มกลับตัวแล้ว IT เห็นไหมครับลงมายืนสร้างกรอบแล้วก็เริ่มกลับตัวแล้ว MGT เห็นไหมครับก็เริ่มกลับตัวแล้วเห็นไหม SVT เห็นไหมครับก็เริ่มกลับตัวแล้ว CWT เห็นไหมครับย่ำย่ำย่ำมาก็เริ่มยกแล้ววอลลุ่มก็เริ่มเข้าแล้ว FVC เห็นไหมครับก็เริ่มกลับตัวแล้ว ECL เห็นไหมครับยืนกรอบเริ่มยกตัวแล้วเห็นไหมครับก็เริ่มกลับตัวแล้ว FTI เห็นไหมครับยืนกรอบเริ่มยกเทสแล้วย่อเคลียร์แรงขายแล้วมีโอกาสยิงอะไรแล้วยิงแท่งเขียว RCL อ่ะไปแล้วเมื่อกี้ไหมเริ่มกลับตัวแล้ว24 CS เห็นไหมครับเนี่ย IPO มาเห็นไหมครับก็ดิ่งแล้วก็เริ่มยืนแล้วก็เริ่มเชิดหัวเริ่มกลับตัวแล้ว ไมโครเห็นไหมครับย่ำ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 อยู่เห็นไหมครับมันก็เริ่มกลับตัวแล้วยกโลขึ้นมาแล้ว MTC เห็นไหมครับเนี่ยเริ่มกลับตัวชัดเจนยกโลมาตลอดแล้วเห็นไหม SO รอสัญญาณยกตัวแต่สัญญาณอย่างเงี้ย ก็อาจจะตกเขียวไปก่อนบ้างก็ได้ แบ่งไม้เข้าหรืออะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยก็แต่รอสัญญาณยกดีกว่าครับชัวร์ไม่ต้องเสียเวลา NCAP ของโชค เห็นไหมครับก็เริ่มยกตัวแล้วเห็นไหม โชคก็ยังเฝ้าอยู่เพราะอะไรไหมครับมันยังมีโอกาสเพราะมันยังเป็นต้นรอบมันได้อยู่ครับผม DOD เห็นไหมครับเนี่ยลงมาเหมือนยืนกรอบแล้วเริ่มกลับตัวยกโลขึ้นไปแล้วเริ่มชัดๆแล้ว ACE เห็นไหมครับยืนกรอบเหมือนเคลียร์นะครับตอนนี้ มันยังไม่ได้กลับตัวชัดเจนแต่รอมันเขียวกลับตัวเพราะสัญญาณมันแปลกที่อธิบายไป STARK เห็นไหมครับ ทิ้งดิ่งลงมาดึงแล้วกำลังย่อเคลียร์แรงขาย volume เริ่มแล้วรอโอกาสที่ยิงแล้วเพราะมันก็เหมือนจะกลับตัวของมัน เพราะถ้ามันยิงขึ้นไปแล้วยืนได้ก็มีโอกาสกลับตัวสูงแสดงว่าหุ้นทุกตัวใน favorite ของโชคที่โชคเอามาเฝ้าตรงเนี้ย มันเป็นหุ้นที่กำลังกลับตัว และทุกตัว กำไรเป็นบวก แนวโน้มกำไรเติบโตกำไรค่อนข้างดี เห็นไหม เพราะสิ่งที่โชคคัดมา โชคต้องสร้างความปลอดภัยให้พี่พี่ครับหุ้นตัวไหนถ้าราคาไปไกลแล้วพี่ก็ดูเฉยๆก็ได้เพราะยังมีหุ้นอีกเยอะแยะที่โชคให้มาแต่ถามว่า NCAP มาโชคเข้าของโชคไว้อะครับโชคก็ต้องมาติด favorite ของโชคไว้อยู่ปกติแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปไล่ราคามันหุ้นตัวไหนถ้ามันไกลมันยกโลมาไกลพี่ก็ปล่อยแล้วรอดูปัจจัยรอดูสัญญาณแต่หุ้นบางตัวใน favorite ตรงนี้นะครับมันก็เป็นหุ้นที่โชคมีอันนี้โชคก็ต้องพูดอย่างนี้ไว้ด้วย โชคก็ต้องเอามาเฝ้าของโชคไว้ปกติของมันว่า ถ้าสัญญาณมันชัดโชคก็เข้าเพิ่ม หรือถ้ามันลงโชคก็ต้องดูเป็นปกติว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือหน้า favorite ที่โชค เอาไว้เล่นของโชคอันนี้ต้องพูดอย่างนี้ด้วยแต่เผอิญว่าโชคไม่ได้มาปิดบังพี่โชคก็มาเปิดเผยให้พี่เห็นแต่เห็นไหมล่ะถามหน่อยพี่ทำการบ้านหุ้นอ่ะพี่หาหุ้นกลับตัวได้เท่ากับโชคไหม พี่ลองสังเกตให้ดีนะ โชคเป็นคนไม่คัดหุ้นต่ำบาทมาเฝ้าใน favorite นะเสียเวลา เอาไว้เล่นสุดหน้างานถ้าหุ้นต่ำบาทถ้าเห็นกระแสมันได้แต่หุ้นทุกตัวของโชคพี่ลองสังเกตดีนะครับ แทบไม่มีราคาต่ำบาทเลย เพราะหุ้นถ้ามันต่ำบาทนะครับยิ่งต่ำ50 สตางค์ลงไปด้วยนะครับขยับ1ช่องอ่ะ 2% 3% อย่างเงี้ยโชคให้พี่มาเสี่ยงกับโชคไม่ได้ และโชคก็ไม่สอนเน้นอย่างนี้ด้วยโชคเน้นหุ้นที่เป็นปัจจัยดีๆพื้นฐานดีๆส่วนใหญ่นะครับหุ้นส่วนใหญ่จะอยู่ในคำว่า Set Index อันนี้ต่างหาก มันจะทำให้พี่นะครับเอาหุ้นไปเฝ้าอ่ะ ปลอดภัยความเสี่ยงจะน้อย และที่สำคัญ หุ้นกลับตัว ถ้าใครหาได้เฝ้าได้ เป็นอะไรที่ perfect ครับผม CGH โชคก็ยังเฝ้าอยู่ครับผม คือหุ้นต่ำบาทโชคไว้เล่นสุดหน้างาน โชคขี้เกียจครับพี่ แล้วโชคเอามาปล่อยพี่ไม่ได้ด้วย พลาดขึ้นมาเดี๋ยวเจ็บ แต่หุ้นทุกตัวที่โชคให้ใน favorite เนี่ย จริงๆมันก็ยังมีนอกเหนือกว่านี้อีกนะ มันก็ยังพอจะมีนอกเหนือกว่านี้ด้วย แต่เนี่ยมันก็20กว่า ใช่ครับ ประมาณเกือบ20ตัวแล้วนึกออกไหมครับ มันก็เยอะแล้วนะ พี่ต้องอะไร พี่ต้องแกะหุ้นทุกตัวที่โชคเอามาเฝ้าใน favorite ไว้ว่าโชคคัดหุ้นยังไง ตอนเริ่มต้นนะครับ ฝึกคัดหุ้นให้แม่นก่อน แล้วฝึกคัดหุ้นได้แม่นได้คมๆแล้วนะครับ ต่อไปก็ฝึกเข้าหุ้นที่คัดให้คม หัวใจในการรวยมีแค่2ข้อครับ คัดหุ้นให้แม่นก่อน เมื่อคัดหุ้นได้แม่นแล้วนะครับ เราก็เข้าให้แม่นด้วยในหุ้นที่คัดมา แค่นี้เอง ถ้าหัวใจในการรวยถ้าจะฝึกเล่นหุ้นให้เก่งนะครับพี่ คัดหุ้นให้แม่น การคัดหุ้นที่แม่น คือคัดหุ้นที่โอกาสเคลียร์ลึกๆได้ยาก หุ้นที่โอกาสเคลียร์ลึกๆได้ยาก คือหุ้นที่กำลังจะกลับตัวครับ จะไม่ค่อยเคลียร์ลึกเพราะเสียทรง แต่ไม่ว่าจะหุ้นตัวนั้นจะเคลียร์ลึกหรือว่าจะกลับตัว เอาตรงๆนะครับ stop loss ของโชคนะครับ ก็อยู่ประมาณ3ช่อง 5 ช่องอะเต็มที่ เพราะส่วนใหญ่โชคจะเข้าที่กำลังเกิดแท่งเขียว พี่ครับ หุ้นกลับตัวเป็นหุ้นต้นรอบทำกำไรที่สูงที่สุดแล้วความเสี่ยงน้อยสุดแล้ว ดังนั้นถ้าเล่นหุ้นนะครับ บอกไว้เลยว่า จุดปลอดภัยที่สุดในการเล่นหุ้นหาหุ้นกลับตัวให้ได้ เพราะจุดกลับตัวอาจจะเป็นต้นเทรนที่เราเรียกว่าต้น uptrend ก็ได้ มันจะไปได้ไกลกำไรได้มากความเสี่ยงได้น้อย ดังนั้นนะครับ ฝึกหาหุ้นกลับตัวให้เก่งๆ หาหุ้นกลับตัวให้คมๆ แล้วหุ้นพวกนี้นะครับ มันถือเป็นกึ่ง run trend ก็ได้ เข้าเป็น day เห็นปัจจัยได้ราคานะครับ พอได้กำไรแล้วนะครับ กัดฟันถือเป็นกึ่ง run trend หรือถือเป็น run trend ก็ได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าจะคัดหุ้นที่ดีนะครับ จงพยายามคัดหุ้น พยายามคัดหุ้นให้เป็นหุ้นกลับตัวต้นเทรนให้ได้ ต้นเทรนอาจจะเป็นโซนล่างหรือโซนกลางตัวได้หมดเลยนะครับผม ยิ่งเซ็ตมาไกลแล้ว ดังนั้นหุ้นโซนล่างจ๋าๆจะยาก ส่วนใหญ่นะครับจะกลับตัวโซนกลางก็ไม่ได้น่าเกลียดครับผม เพราะถ้าไม่กลับตัวเราก็ไม่เข้ากลับตัวแล้วมีสัญญาณชัดแล้วมีอะไรต่างๆ งบมารองรับเป็นปัจจัยเกื้อกูล มันทำให้เรายิ่งชัวร์ในการเข้าหุ้นได้ง่ายครับผม ไว้มีโอกาสเดี๋ยวโชคสอนในเรื่องเกี่ยวกับการมอง sector ต่างๆของกลุ่มธุรกิจต่างๆ ว่ากลุ่มไหนจะไปกลุ่มไหนจะมาดีกว่า ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าโชคทำเนื้อหาได้โชคก็จะเจาะลึกให้ว่าทำไมโชคเก่งกลุ่มธุรกิจได้แม่น ประสบการณ์มันก็ส่วนหนึ่งด้วย แต่สถิตินะครับ ชัวร์ที่สุดอันนี้บอกไว้เลย การบ้านของพี่ควรเอาการบ้านที่โชคให้พี่ ไปถอดวิเคราะห์ว่าโชคคัดหุ้นด้วยหลักเกณฑ์อะไร มันเป็นกลับตัวจริงไหม ปัจจัยจริงไหม พี่ครับ โชคบอกเคล็ดลับในการคัดหุ้นนิดหนึ่งนะ แล้วก็บอกผ่านพี่ชายโชคด้วยพี่เฉลิมพล พี่ครับ การคัดหุ้นน่ะ อย่ารักพี่เสียดายน้อง อะไรนะครับ แค่เขาหน้ามันสวย แต่ตามันไม่เท่าก็ตัดทิ้ง แค่จมูกมันดี ผิวพรรณมันได้นะครับ แต่ปากมันแหว่งก็ตัดทิ้ง ดังนั้นนะครับ เวลาคัดหุ้นนะครับ คัดหุ้นที่ประกวดนางงามนิดนึง อย่าคัดเอาประเภทที่ว่าก็สูง160 170อ่ะ สูง180นะ น้ำหนักก็ผ่าน นมเอวสะโพกก็ผ่าน แต่ลืมไปว่าบางคนก็ผิวกระดำกระด่าง บางคนก็ขาโก่งความสูงได้นะ หุ้นมันก็เหมือนผู้หญิงขึ้นประกวดนางงาม ดังนั้นนะครับ เวลาจะคัดหุ้นก็เหมือนคัดนางงามให้มันรอบลึกๆนิดหนึ่ง อย่าคัดเอาแค่มาตรฐานประเภทที่ว่าสูง180น้ำหนักผ่าน หน้าอกได้สะโพกได้ แต่ขาโก่งอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ ลืมเอาสมองมาอีกก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นการคัดหุ้น อะไรที่มันไม่ชัวร์มันไม่สวยจริงทิ้งได้ไหม ถ้างั้นครับลบ favorite เพราะเวลามันขึ้น เวลาเอามาเฝ้านะครับ มันลบไปหมดเลย ดังนั้นนะครับ โชคถึงต้องบอกว่าสิ่งที่โชคคัดมาให้พี่ พี่ลองไปดูสิ มันเป็นหุ้นที่ ถ้ามันเป็นหุ้นเล็กก็พร้อมระเบิดเขียว แต่ถ้ามันเป็นหุ้นตัวใหญ่พร้อมจะถือกึ่ง run trend และกินไปได้นาน ดังนั้นนะครับ คัดนางงามนะครับ คัดรอบลึกๆหน่อย แต่ถ้าคัดนางงาม แค่สเปคได้พื้นฐานผ่านก็ช่างมัน แล้วแต่พี่ๆจะควรมิควรเอาไปพิจารณากันเอาเองแล้วกัน แต่สำหรับโชคคัดนะครับ เพื่อประกวดนางงามแล้วเก่งเพื่อได้รางวัล โชคไม่ได้คัดเอาแค่บอกว่า เคยผ่านเวทีนี้เคยผ่านแต่มึงไม่ได้รางวัลก็ไร้ค่า แต่ถ้าส่งประกวดทีหนึ่งต้องได้รางวัล1 ใน 10ก็ไม่เอา อย่างน้อยก็ต้องชนะ เพราะที่คัดมาจะต้องมีระเบิดแท่งเขียว 15-20% หรือชนลิ่งให้เห็น อันเนี้ยสำคัญที่สุดเลย ขอบคุณพี่ชายทุกท่าน ขอบคุณท่านพี่สาวทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆสวทุกท่านที่เสียสละมานั่งฟังโชค พี่ครับ เอาไปทำการบ้านในหุ้นการบ้านของโชคไปวิเคราะห์กันต่อนะครับ ที่สอนนี่ไม่ได้เป็นการชี้นำหรือให้หุ้น แต่ที่สอนเนี่ยเพื่อให้เห็นเลยว่าการจะคัดหุ้น ควรจะคัดด้วยภาพด้วยปัจจัยใดด้วยมองอะไรบ้าง โชคไม่เคยมีความลับกับพวกพี่นะ อะไรที่โชครู้โชคสอนพี่หมดทุกอย่าง ดังนั้น โชคขอพี่ทุกคน จงตั้งใจจงอย่าท้อ พี่ครับ โชคบอกความลับของโชคให้ โชคคัดหุ้น 800 ตัวในตลาดทุกตัว แล้วเปิดกราฟทุกกราฟ เปิดงบทุกงบ แล้วทำไมโชคจะไม่เจอของดี จะไม่เจอนางงามล่ะ พี่ได้ทำอย่างโชคไหม โชคดีมีความสุขครับผม พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ โชคไลฟ์ตอนเที่ยงด้วย โชคจะไลฟ์สรุปไกลๆในวันนี้อีกนิดหนึ่ง แล้วก็อาจจะการบริหารเงินอีกนิดหนึ่งนะครับผม อาจจะไม่ได้มันไม่ได้ครบชั่วโมงครึ่ง แต่โชคพยายามจะสรุปให้พี่เข้าใจที่สุด พรุ่งนี้พบกันนะครับสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับผม ฝันดีครับพี่ๆทุกท่าน สวัสดีครับ